โอ้ยมันพันต้มไก่มันกับว่าท่านกินแกงน้ำมันกินแล้ว
มาพอพระเขาพอดีตัวนี้ มาพอพระเขาพอดี
แล้วพ่อเฒ่า
บ่เท่า
ฮะ โอ้ย
แต่ยังกินกันแต่เช้า
ไหนเด็กไปอยู่หมองใด
แกงหน่อไม้โอ้
ขาเหลือวะ
เป็นแต่แซ่บ
น่าจะเป็นเพื่อนเจลัม
เออหรือขาดขา
พาไปหาหมอเด้อ
แซ่บบ่ลูก
ขาขาดตอนนี้
<laughs>
นี่เนาะที่เขานั่งหลัง
เอ้ยค่ะมาแล้วบ่ แม่เจลำพรคุณบอก
ยังว่ายังเพิ่นกินแต่ต้มไก่กันยังว่าแกงน้ำไม้กินแล้ว
ไก่อยู่หน้าอยู่หลายอยู่
กองเขาธิดาลาว
มันจับมาไหวเนาะจับมาจะคืนนี่ผม
นี่ค่ะ
คำเขา
บ้านธิดาลาว
เอาพอธิดาลาวกำลังกินข้าว
ลงแม่แม่ สาวมายามบ้าน
พามายามบ้านรอบนึงครับพี่น้องครับแล้วก็ มาเก็บสกู๊ปชีวิตของน้องพ่อนะครับเพื่อที่จะเอาไปประกอบเรื่องเล่าของเพลง ประกอบเรื่องเล่าของเพลงหอบฝันข้ามโขง มากับมาท่านพระเขาพอดีหรอกครับเนี่ยพระเขาแกงหอมมันหอมผักกระแง่งห้วยห้วยนั่นน่ะ
แกงหัวนะแกงหัวน่ะ
อ่าแกงน้ำใหม่ใส่ผักกระแง่งน่ะหอมครับ
ลองพาหลานหน่อยกิน
อืมถ้าร้านหน่อยกินเขา
อย่าฟ้าวอิ่มติล่ะอย่าฟ้าวอิ่มติล่ะ
แล้วใครจะเป็นนางเอกเหรอคะ
อืมพี่เด็กนั่งเอกก็นั่งไปเลยนี่
<laughs>
เป็นยังไงนอนบ้านคืนแรก
นอนสบายอยู่ค่ะ แต่ว่าย่านผีพายมาโกมหัวก็เลยว่าอยู่ท้าวเวสสุวรรณ
ได้พันอยู่เหรอพันอยู่
ผีพายเป็นโตจังได๋ผีพาย
ไม่พันเลย
ค่ะ
โอ้ย
นอน
มันเป็นตัวไหนผีพาย
เป็นตัวดำๆค่ะ
ตัวดำๆมัน
เคยเห็นแล้วติ
เคยเห็นแล้วค่ะ
มันมีผมไหมมีผมไหม
ไม่มีค่ะหมดละล้าน
ห่วย
โอ้
คือแนมมาเท
แต้มแก่แล้วลูกเจ้านี่นะ <laughs> เล่นฮอดพ่อแล้วบัดนี้
โอ้ อะไรด้วยนี่
ไม่ได้ว่าพ่อโก้นะคะ
นั่น <laughs> ผู้ส่งบทเห็นเป็นส่งคักเนาะ
ครับคือการ <laughs> พาน้องมามาอย่างบ้านครับแต่ธรรมดาของเด็กหน่อยเนาะต่างบ้านต่างถิ่นต่างเมืองไปกันคิดฮอดบ้านคิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่ครับเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องปกติ แต่ว่า เอ่อที่น้องอยู่พุ่นก็ก็คือซ้ำกับว่าอยู่เฮือนเจ้าของนั่นล่ะเพราะว่า ห่วยอยู่กับไผกับหน้าเนาะอยู่พุ่นก็ได้น้องอยู่พี่ก็อยู่กับไผกับหน้าก็เลยชินครับก็เลยชินถือว่าเป็นการชินไปในตัว แล้วก็ฝึกให้น้องเป็นการอ่าฝึกให้น้องเอิ้นว่าแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม นะครับฝึกให้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ก็คือให้น้องรู้จักว่าเออวัฒนธรรมไทยกับวัฒนธรรมลาวมันไม่ต่างกันเท่าไหร่ แทบที่สิบ่ต่างนะครับแต่ว่าเราไปฝึกการใช้ชีวิตเฉยๆ นะครับฝึกการใช้ชีวิตไปฝึกการทักษะการร้องนะครับฝึกทักษะการแสดง นะแล้วก็ฝึกทักษะการการอยู่การกินนะครับอยู่พี่น้องอาจจะอ่าประมาณว่า น้องอาจสิประมาณว่าเอ่อเขาเอิ้นว่าคันแม่นคันแม่นบ้านเฮาเนาะนะครับคันแม่นบ้านเฮาก็เอิ้นว่า น้องอาจจะยังยังยังไม่ซึมซับในเรื่องการศิลป์แสดงนะครับ ยังบ่ซึมซับเรื่องศิลป์แสดงยังยังบ่ทันได้จัดจ้านยังบ่ทันได้เป็นนะครับ ก็ต้องเอาไปฝึกไปเฮียนนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีการเลิกนะครับ มีการฝึกการเฮียนบ่ว่าที่เป็นอ่าทำดีหรือทำไม่ดีก็ตามนะครับ โดยเฉพาะอ่าเด็กน้อยฟังสปป.ลาวเนี่ยผู้บ่าวผู้ยอมรับอย่างหนึ่งครับก็คือ เขาจะทำงานเป็นตั้งแต่เด็กนะครับ มันจะดีกว่าไหมถ้าเราตัดคำว่าโลกสวยออกในการคำว่าใช้แรงงานเด็กออก แล้วฝึกให้เขารู้จักการใช้ชีวิตตั้งแต่เด็ก พอเติบโตขึ้นมาแล้วเขาจะเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ ผู้ว่าผู้เสือว่าจังสันนะครับ ถ้าเขาตัดคำโลกสวยคำนี้ออกไปครับคำว่าใส่แรงงานเด็กคำว่าเอ่ออ่าเอาเปรียบเด็กหน่อยอย่างนี้ครับผู้ว่าผู้คิดว่ามันมันไม่น่ามีละแบบเนี้ยเพราะว่าทุกคนเนี่ยเนี่ยเอ่อถ้าหากเราไปเริ่มตอนตอนตอนเอ่อเริ่มจากวัยรุ่นขึ้นไปมั้งครับเริ่มจากอายุหลังสิบแปดถึงจะเป็นเยาวชน ถึงจะเป็นเอ่อถึงจะเป็นผู้ใหญ่นะครับ เริ่มจากสิบแปดไปแต่มันจะไปทำอะไรเป็นดำหน้ากะบอเปลี่ยนครับย่างขี้ตมกะบอได้ครับ แล้วพ่อแม่จะอยู่อย่างไร ถ้าเกิดพ่อแม่แก่มาวันหนึ่งครับ ลูกไม่สามารถที่จะหาเลี้ยงได้ ทุกวันนี้ยาเสพติดก็เยอะครับ คนที่เรียนสูงๆแล้วไปได้ดีเนี่ยมีน้อยมาก
อ้าว
นะครับมีน้อยนะ
ดราม่าแล้ว
อ่า อันนี้ไม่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 เอาดราม่านะครับ เราตัดออกเราเราจะเราจะโยงเข้ามาตรงที่ว่าเด็กฟังสปป.ลาวเนี่ยเป็นหยังเพิ่นคือมีคุณภาพในการเฮ็ดงานนะครับ เป็นหยังเพิ่นคือมีคุณภาพในการสู้ชีวิตนะครับ ตรงนี้ที่ผู้บ่าวผู้ประทับใจมากนะครับ ประทับใจในการสู้ชีวิตของเด็กน้อยเนาะนะครับเมื่อนี้ก็เลยพามามาเบิ่งกิจกรรมประจำวันของเพิ่นพาลูกกลับมายามบ้านยามพ่อยามแม่ยามพ่อเฒ่าแม่เฒ่าอีทางลาวนะครับ มาเห็นแล้วก็เห็นเพิ่นมีความสุขก็ดีใจนะครับ ดีใจก็เลยสิเก็บสกู๊ปงานครับต่างๆเมื่อนี้ภาพบรรยากาศต่างๆ เพื่อเอาไปประกอบเพลงหอบฝันข้ามโขงของน้องธิดาลาวฝากพี่น้องติดตามเด้อนะครับฝากพี่น้องนำเบิ่งนำแง่งนำนำอยู่นำทรงผู้ว่าผู้เสื้อตลอดละครับว่าพี่น้องบ้านเฮานะครับบ่ทิมกันพี่น้องบ้านฮักเฮาทุกคนบ่ทิมกันแน่นอนครับโดยเฉพาะน้องธิดาลาวตอนนี้เนี่ยกลายเป็นธิดาของทั้งฝั่งไทยทั้งฝั่งลาวเลยตอนนี้นะครับบ่แม่นว่าฮักตั้งแต่ฝั่งไทยเด้บ่แม่นฮักแต่ฝั่งลาวครับสองฝั่งโขงตอนนี้รักน้องธิดาลาวทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นธิดาทั้งสองฝั่งเนาะนะครับฝากพี่น้องนำเด้อครับฝากพี่น้องเบิ่งแง่งเนี่ยตอนนี้เนี่ย
ซื้อจะได้เนี่ยซื้อจะได้เนี่ยซื้อจะได้ลูก
ว่าสิมากินแกงน้ำใหม่พอท่านแล้ว
ซื้อหยังน้อเนี่ย
เนี่ยแม่สดเบิดนี่ปลาแล้ว
ผู้บ่าวน้อยนี่ซื้อหยัง
ชื่อว่า
ซื้อว่าอ๋อ
เอ้ โอ้ยบอกเลย
จักปีแล้ว
แซ่บบ่ล่ะ
จักปีแล้ว
แซ่บพี่น้อง
ยักษ์
กินข้าวแซ่บกันเลยอายุที่แล้ว
<laughs> ยังบ่ฮู้แหล้วเนาะ
บ่
เออต้องถามแม่เนาะ
เอากะทิกินของดองบ่ได้ได้แม่
<laughs> คนหล่อนะคนหล่อ
ของดองบ่ได้เด้แต่เก่า
<laughs>
อ่า
ไป
มื้อนี้อยู่กันหลายคน
บ่ย่านนั่นหินหลอก
สองคนนี่เฮ็ดหยังสองคนนี่
เกม
สองคนนี่เฮ็ดหยัง
เดี๋ยวคนเล่นเกม
เล่นเกม
เกมที่พายเลย
<laughs> โอ้แน่นอนอีหลี
แน่นอน
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยปืนแล้วไปเก็บเก็บปืนนี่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 เออเพลงเด้อบอก ไม่เพลง
แซ่บบ่แซ่บ
บอกเลยเนาะ
มันคือได้ลูกปืนมาหอยพ่อครับแท้
ของมีจำกัด
ลูกอากาศตัวนี้ลูกเอ็ม
นี่ นี่เอ็ม
หก
โฟร์ เอ็มโฟร์นี่อันเนี้ยเออ
ลูก เอ็มหก
บอกว่า เท่าไหร่มีหมูน
นี่เอ็มโฟร์
ไหน
โอ้เนี่ยอ่อน
มาสัมภาษณ์ก่อน ยกสองนิ้วแล้วย่างไปใส่นี่ย่างยกสองนิ้วแล้วแล่นหนี <laughs> ยกสองนิ้วแล้วแล่นหนี
คนล่ะ
นั่น
น้ำอุ่นน้ำอุ่น
เพิ่นว่าอาบน้ำขึ้นหนาวเพ่มันเท่าเพิ่นว่า
น้ำอุ่น
เออ
ไม่เย็นคือบ้านเฮาสิค่ะ
มันไปขึ้นน้ำอยู่เฮือนที่บ่อซาน
น้ำอุ่น
เออ
โอ้เพิ่นไปอาบน้ำ
เออเพิ่นไปอาบน้ำอยู่เพิ่นเพิ่นว่าน้ำอยู่พี่คือหนาวคือเย็นให้มันเท่า
<laughs>
ตื่นนะเนาะ
เออ
น้ำเหล้าน้ำไข่เดียวกันแล้ว
เคยอยู่ตั้งแต่ไม่เท่ามันบอกว่าบอกว่าอยู่น้ำแม่